ปีศาจปิงเด
สวัสดีครับขอซื้อซีฟู้ดหน่อยครับ
โอ้ยพี่พีมาซื้อโดนัทที่น้องไหมน้องขายโดนัทนะค่ะบอยอยู่ไหนอะไปขายโดนัทให้โดนัทจ้าโดนัทตกพื้นค่ะ
หมอ
สี
นะแต่ว่ามันมาแค่เซิร์ฟเวอร์กันเนี่ย
ทำไมหมอ AFK อยู่ตรงนั้นน่ะหมออย่าพึ่งสีอยู่ใกล้เธอมาก เอ้ยเองแม่เหล็กเราว่าวอีกแล้ว
คือ
หมอแม่เหล็กเราว่าวแม่เหล็กเราว่าวมาก
ทุกคน มีอะไรจะบอกเราไม่ค่อยมีการอะไรให้กันทำเยอะ
กะทิ กะทิเอาไป เอาไปเลยกะทิคานมาคานเข้ามาคานเข้ามาคานมาคานมา เอ๊ะ มันกินแม่เหล็กเราก่อนเราเสียใจแม่เหล็กเราหมดแล้วไม่เป็นไรรอแม่เหล็กมาก่อนเราไปยืนขู่ทำเป็นว่าเรามีแม่เหล็กนี่เซอร์นะเนี่ยมันไม่รู้จักกลัวเซอร์บ้างเลยเนี่ยนี่เซอร์นะเนี่ย <laughs>
เออ
นี่เซอร์ <laughs> มาเร็วมาเร็วมาแทงหน้ากัน นี่รอบนี้เรามาเล่นป่วนหันนะทุกคนทุกคนรอบนี้เรามาเล่นป่วนหันนะ เรามาเล่นตี้ป่วนหันนะ พับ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 เองเหวี่ยงอะไรอะเหวี่ยงอะไรอะ หมอมาฮิวเราหน่อยหมอ กะทิไม่เป็นไรเรามีแม่เหล็กเรามีแม่เหล็กจริงๆเรามีแม่เหล็กเรามีแม่เหล็กเยอะมากเลยตอนนี้เรามีแม่เหล็กเรามีแม่เหล็กมาก แม่เหล็กแม่เหล็กเรามีเราเชื่อมั่นว่าเรามี เองเราว่าวอีกแล้วเราว่าวอีกแล้ว เออบล็อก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  ไม่มีคนปั่นเกมนี้ไม่ต้องปั่นไฟ ดอนปั่นไฟ ดอนปั่นไฟ
เดี๋ยว
เนี่ย ดอนปั่นไฟ นอนปั่นไฟ ทำไมเขาไปเต้นตรงนั้นน่ะอย่าไปเต้นตรงนั้น คุณพระพระเจ้าช่วยมาช่วยก็มาช่วยทอดกล้วยพระเจ้าช่วยมาช่วยทอดกล้วยมาช่วยเราทอดกล้วยแล้ว คุณพระคุณเจ้า
เปียกอยู่นี่เขาบอยเปียกเขาบอยเปียกเปียก
พระบอย หิวหน่อย กะทิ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 มารักษาเราหน่อยเราจะเอาแม่เหล็กไปช่วยเรามีแม่เหล็กอยู่เรายังพอมีแม่เหล็กอยู่ มองส่องหอยมันส่องหอยมันเออส่องหอยมันส่องหอยมัน สิ่งที่เราขาดไม่ในวันที่เราได้เลิก จับมือกัน
บอกเลย
เออ เอ็มเมื่อกี้เราเจอคนบินได้ด้วยสุดยอดมากเลยอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เราเจอคนบินได้น่ะ บินได้มันเจ๋งแป้งไปเลย Help me
มีคนฉันอยากรู้มีคนดี ไม่
ไม่มีคนดีโค้ดหรอกเกมนี้เขาห้ามปั่นไฟกัน ไม่รู้หรอ Help me Help me Help me กระเด็นแล้ว
เฮล
โอ๊ยพี่น้องว่าวน้องขอโทษน้องไม่เห็นน้องขอโทษน้องว่าวอีกแล้ว น้องว่าวอีกแล้ว พี่น้องขอโทษน้องไม่ได้เจตนาน้องไม่ได้เจตนานะน้องพยายามไปมันโดดแล้วนะพี่ เราแค่ว่าวเราเป็นสายว่าวเองเข้ามาฮิวเราว่าเองอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา มันมาเร็วโอ้มันมาเร็วมากเลยพี่แม่เหล็กน้องยังไม่มาอย่าเพิ่งน้องยังไม่พร้อมว่าวตอนนี้ <laughs> น้องยังไม่พร้อมว่าวตอนนี้ คาร์บอยคนนี้แม่นมากคาร์บอยคนนี้เขาแม่นมาก <laughs> เขาแม่นมาก
ไปช่วยไม่ได้ก่อนต้องบินก่อน
ขายฝันมากอะ
โอ้ยแอมจัดการเล่นตัวนั้น
นักสำรวจแร่ขายฝัน
ตีคนนั้น เดียวหูแล้ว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 
เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว กะทิเราเชื่อว่ากะทิยังไม่ตาย กะทิยังไม่ตายใช่ไหม ใช่กะทิยังหายใจได้อยู่
ของเราดีมาฟังจูนี้
ยังไงพรุ่งดีกว่าเดิมสิ่งที่เราคาดไม่ในวันที่เราเรียน อย่าเราตายแทนเราตายแทนให้เราตายแทนให้เองเราตายแทนให้แล้วทุกคนมาช่วยเราด้วย มาช่วยเราด้วยเองตอนนี้เรามีโดนัทแล้วใครอยากกินโดนัทต้องมาช่วยเรา เราเป็นคนดี
อะไร
เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนที่เราเห็นไหม <laughs> ทุกคนเห็นเหมือนที่เราเห็นไหม สวยเพิ่งสวยบอกส่องหอยมันเองส่องหอยมันก่อนส่องหอยส่องหอยมันส่องหอยมัน มองหอยมันนะมองหอยมันมองหอยมัน ตัด cooldown เฉยเลยเอ้ยเราขอโทษเราไปตัด cooldown มัน เราขอโทษเราไปตัด cooldown มัน
เราได้แทนแล้วเราได้แทนแล้ว
ไม่เป็นไรเราขอโทษเราไปตัด cooldown มันอยู่พี่อย่าเพิ่งทำไปฮิวคนนั้นมัน phase สุดท้ายพี่น้อง phase สอง พี่
ฉันไปก่อนฉันไปก่อน
กะทิต้องดูเรานะกะทิจะเห็นสิ่งผิดปกติมากมายในไอดีเรา ไอดีเรามีสิ่งผิดปกติมากมายหลายชนิด รอบนี้น้องไม่ว่าวเห็นไหมพี่น้องไม่ว่าวจริงๆ กะทิ น้องไม่ว่าว กะทิเราไม่ว่าวจริงๆเห็นเราไหมเราไม่ว่าวเราไม่ว่าวเลย เราไม่ว่าวเลยเห็นไหมเราไม่ว่าวกะทิเมื่อกี้กะทิเห็นเราใช่ไหม เมื่อกี้เราไม่ว่าวจริงๆนะ
โอ๊ยโอ๊ย
กะทิ กะทิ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 เมื่อกี้เราไม่ว่าวจริงๆนะเราไม่ว่าวเลยแม่เหล็กอยู่ที่พื้นเลยอะ เราไม่ว่าวเลย เราไม่ว่าวจริงๆ
5 วัน เขาก็เลย
ชีวิตไม่มีคำว่าว่าว ชีวิตยังต้องเดินตามหาความ พัน
ไม่โดนกันเลย
เราจะว่าวต่อเองเราว่าวต่อให้แล้ว
เอาเลยสวยสวย
อะไรไม่สวยแล้วเองมันไม่สวยมากเลย
กลับไปทางนู้นกลับไปทางนู้นกลับไปทาง
<laughs>
นี้ ใจเย็น ตก ตก สวยสวย ได้ ไปกับแฟน